สวัสดีครับ อยู่กันในเกม Pixel NFT กันอีกครั้งหนึ่งนะครับ ก่อนอื่นนะครับ คลิปนี้ไม่ได้เป็นคลิปแนะนำหรือชักชวนการลงทุนนะครับ เป็นเพียงคลิปมาเล่นเกมให้ดูเท่านั้นนะครับ โอเคครับ ก็ ตอนนี้แลนด์ของคนไทยนะครับ เปิดแข่งอีกแล้วนะครับ ตอนนี้ ตอนแรกว่าจะไม่แข่งกับเขาแล้วนะ <laughs> แต่ก็อดใจไม่ได้นะครับ เพราะว่ารางวัลเขาเพิ่มมากขึ้นกว่าครั้งที่แล้วนะครับ ก็เลยสนใจนะ โอเค เดี๋ยวขอไปเก็บของนิดนึงก่อนนะครับ หนึ่งเก้าแปดหนึ่ง นะ แต่ว่ารอบนี้นะครับ จะเหลือแค่สองแลนนะครับ สำหรับแข่งนะครับ หนึ่งเก้าแปดหนึ่ง กับ หนึ่งหกเก้าเก้า นะครับ หนึ่งเจ็ดหนึ่งเจ็ด เขาไม่ได้เปิดแข่งด้วยนะ เพราะนั้นถ้าใครจะต้องการแข่งนะครับ ก็ข้าม หนึ่งเจ็ดหนึ่งเจ็ด ไปนะครับ โอเคเดี๋ยวผมขออนุญาตปลูกไปเลยละกันนะ โอเค ช่วงนี้นะครับผมกำลังเล่นเกมใหม่เกมหนึ่งนะครับ อืม ชื่อว่า Night Crows นะครับ เป็นเกมของเกาหลีเนาะนะครับ อยู่บนเชนของ WEMIX นะครับ ก็ที่ที่เล่นจริงๆตอนนี้นะครับ ยังไม่ได้เปิดเซิร์ฟ Global นะครับ แต่ว่าเขาเตรียมตัวจะเปิดเซิร์ฟ Global แล้วนะครับ ช่วงวันที่ สิบเอ็ด นี้นะครับ ก็จะเป็นการลงทะเบียนเนาะนะครับ แล้วก็คาดว่าอีกประมาณสักเดือน สอง เดือนก็น่าจะเปิดให้เล่นกันละนะครับ ที่ต้องศึกษาก่อนเนี่ย เพราะว่าเกมเนี้ยนะครับ เป็นเกมที่ภาพสวยมากนะครับ แล้วก็มาในรูปแบบของ เอ็น เอฟ ที Play to Earn ด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นก็ตรงกับคอนเซปต์ของช่องเราเนาะนะครับ เราเล่นแบบเอ่อพวกเกม Play to Earn นะครับ แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นเราก็ต้อง earn แบบความเสี่ยงต่ำด้วยเนาะนะครับ ก็เดี๋ยวลองศึกษาระบบก่อน แต่ว่าระบบของตัวเกมเนี่ยนะครับ ที่เป็นเซิร์ฟเกาหลีณปัจจุบันนะครับ ไม่ได้มี ไม่ได้ ไม่ได้เล่นแบบ Play to Earn นะครับ ก็เล่นเป็นแบบเหมือนเกมปกตินะครับ แต่ก็ลองไปศึกษาระบบก่อนนะครับ โอเค เดี๋ยวตอนนี้ Energy หมดแล้ว ผมไปที่ กลับเมืองก่อนแล้วก็เดี๋ยวผมไปขายตัว Watermint นะครับ อีกอย่างหนึ่งเดี๋ยวผมจะดูว่า ได้อันดับที่เท่าไหร่แล้วนะครับ จริงๆอันดับไม่ค่อยดีนะ เพราะว่าไม่ไม่ค่อยได้แบบระดมเหมือนเดิมนะ ระดมเหมือนเดิมคือกินแพนเค้กไปเยอะๆนะครับ แล้วก็มาปลูกนะ แต่ว่ามันค่อนข้างเปลืองนะครับ ผมก็ซื้อไว้นะ ซื้อแพนเค้กไว้เหมือนกันนะครับ แต่ว่าค่อนข้างเปลืองแหละ โอเค อันนี้เพื่อนๆไม่ต้องตกใจนะ ทำไมผมซื้อมาเยอะจังนะ เนี่ยนะครับ เมล็ดของ Watermint เพราะว่าวันก่อนซื้อแล้วมือมันลั่น <laughs> นะครับ มันซื้อแบบเต็มแม็กเลยอะ ซื้อจนเงินหมดเลย ผมก็งง เอ๊ะ ทำไมเงินหมด ตกใจมากครับ ไม่ใช่อะไรครับ บังเอิญไปกดตรงนี้แบบซื้อแบบ กดยังไงไม่รู้ครับ ผมไม่แน่ใจเดี๋ยวนะ ขอลองดูก่อน มันกดแม็กได้ อ๋อ กดแม็กได้จริงๆด้วย นั่นแหละ เป็นการกดแม็กแล้วมัน มันเรียบร้อยไปเลยครับ ซื้อไปหมดเกลี้ยงเลยครับ หมดเงินเลย โอเค เดี๋ยวผมขอเดินกลับไปก่อนละกันเนาะ ตอนนี้มี หมื่นสาม หมื่นสาม กว่าเบอร์รี่นะครับ สัก หมื่นห้าพัน แล้วกันเนาะ ค่อยถอนนะครับ จริงๆอ่ะ ว่าจะถอนหลายวันแล้วนะครับ แต่ว่าพอดีมือมันลั่นครับ ของมันเงินมันเลยหมดเลยนะ โอเค เดี๋ยวผมไปดูตรงนี้ก่อนนะครับ วันนี้มีอีเวนต์อีกแล้วนะครับ ไปดูที่ Calendar นะครับ นะ คืนนี้ครับ คืนนี้ตีสามครับ เหมือนเดิมครับ มี AMA นะครับ นะ ให้เราไปที่ Theater นะครับ ซึ่ง สองครั้งแล้วนะที่ผมไป Theater แล้วเกมมันหลุดออกนะครับ ผมไม่แน่ใจว่าเขา เขาเคลียร์คนที่เปิดทิ้งไว้หรือเปล่านะ นะครับ แต่มันหลุดออกนะ เปิดเช้า ตอนเช้ามามาดูเนี่ย ปรากฏว่าตัวมันเด้งหลุดไปแล้วอะนะครับ แล้วก็ Energy ไม่ได้ด้วยนะครับ ก็น่าเสียดายเนาะ เดี๋ยวคืนนี้ลองเปิดอีกทีนึงนะ ไม่แน่ใจว่าเป็นที่อะไรนะครับ โอเค อ่ะ เดี๋ยวผมไปดูอันดับนิดนึงละกัน อันดับที่แข่งนะ เหลืออีกสิบเอ็ดวันนะครับ เหลืออีกสิบเอ็ดวัน อ่ะ โอเค อันนี้ผมยังไม่รีเฟรชนะ อยู่อันดับที่ ฮะ อันดับร่วงมาขนาดนี้เลยเหรอ อันดับร่วงมาอยู่ที่ ยี่สิบสอง เลยครับ อ่ะ เดี๋ยวผมขออนุญาตรีเฟรชก่อนนะ เพราะเมื่อกี้เก็บ Watermint ไปไง น่าจะได้เพิ่มมาอีกหน่อยหนึ่ง ไปอันดับที่เท่าไหร่เอ่ย อันดับสิบหก อื้อหือ อันดับ สิบหก เดี๋ยวขอดูอันดับ อันดับ หก คือรอบนี้เนี่ยเขาแจกของไม่เยอะนะครับ เขาแจก เอ่อ หมายถึงว่าจำนวนคนที่จะได้เนี่ยมีแค่ หก คน คนแรกเนี่ยที่จะได้คือได้เป็น วี ไอ พี สาม เดือนนะครับ คนที่สองได้ พัน $BERRY คนที่สาม สี่ ห้า หก ก็ได้เท่ากันนะ พัน $BERRY นะครับ จะมีแค่ หก คนเท่านั้นที่ได้รางวัลนะครับ แล้วดูดิ อันดับหนึ่งนี่ไปไกลมากครับ สองหมื่น กว่าแล้วอะ สองหมื่น นี่บอกได้เลยว่า ไม่ได้เล่นปกติแน่นอนนะครับ นะ อันเนี้ยดูแล้วเนี่ยน่าจะเล่นแบบโหมอะ ก็คือเน้นหนักอะนะครับ กินแพนเค้ก กินอาหาร แล้วก็ เอ่อ ฟาร์มเอา อย่างเงี้ยนะครับ คะแนนเลยแบบทิ้งห่าง คิดว่าน่าจะทั้งทิ้งห่างไปเรื่อยๆนะ เพราะว่าจริงๆเขาเพิ่งจะเริ่มเองนะ เพิ่งจะเริ่มมาไม่กี่วันเองนะครับ แต่คะแนนทิ้งห่างไปเยอะมาก สองหมื่น อะนะครับ ที่สองที่สามเนี่ยใกล้เคียงกันก็คือ หมื่นห้าพัน แล้วก็กระโดดมาที่ ที่ เก้าพัน เลยอะนะครับ ผมอยู่ แปดพัน กว่าเนาะ มันก็เลยแบบอันดับมันเลยขี่ๆกันอยู่นะ ตรงเนี้ยนะครับ คือ แปดพัน กว่าก็จริง แต่ว่ามันห่างกันไม่เยอะอย่างเงี้ย อย่างอันดับ สิบห้า เนี่ย ก็ผมห่างกับเขาประมาณแค่ สิบเอ็ด แต้มเองนะครับ แล้วขึ้นไปอีกประมาณสัก เอ่อ สามสิบเอ็ด แต้มนะครับ ก็ไปอยู่อันดับ สิบสี่ แล้ว ซึ่งมันแป๊บเดียวอะนะครับ มันแป๊บเดียว อย่างเมื่อกี้นี้ที่เห็นนะครับ ผมอยู่อันดับ ยี่สิบสอง ใช่ไหม แล้วแป๊บเดียวนะครับ มันก็ขึ้นมาอยู่อันดับ สิบหก เห็นไหม มันคือคะแนนมันต่างนิดเดียว เพราะว่ามันเป็นช่วงแรกๆอยู่นะครับ อ่ะ เดี๋ยวลอง refresh อีกทีนึงก็ได้นะ แต่คิดว่าน่าจะเท่าเดิมนะ ไม่น่าจะ delay ขนาดนั้น เนี่ย เท่าเดิมครับ เท่าเดิม โอเค คงไม่ขยับแล้วนะครับ ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวนะ ผมขออนุญาตไปดู เอ่อ ที่ห้องซาวน่าก่อนนะครับ ไม่แน่ใจว่าเก็บได้อีกทีหนึ่งตอนกี่โมง แต่น่าจะดึกอะ เดี๋ยวนี้ผมเก็บได้แค่สองรอบเองอะนะครับ Energy มันเป็นช่วงนอนอะนะครับ แล้วก็ตื่นเช้ามาก็บางครั้งลืมไม่ได้กดนะครับ ไปกดอีกทีหนึ่งก็แบบช่วงสักสายๆเลยอะ พอช่วงสักสายๆแล้วเรากดอีกทีหนึ่งตอนผมเลิกงานนะครับ มันก็ได้สองรอบแค่นั้นเองวันหนึ่งอ่ะ เดี๋ยวผมไปตรง theater แล้วกัน เพราะว่าอาจจะมีเพื่อนที่เข้ามาใหม่ๆนะครับ อาจจะไม่รู้ว่า เอ่อ ไปเอา Energy ฟรีตรงไหนนะ ช่วง AMA นะครับ ตีสามนะ นะครับ เขาจะแจก Energy ฟรีนะครับ นะ ให้เราเอาตัวเนี่ยนะครับ ไปไว้ที่ โรงหนังนะครับ หรือ theater เนี่ยแหละ ก็คือตรงนี้นะ นะ ตรงนี้นะ ตรงนี้นะ อ่ะ เดี๋ยวผมเดินย้อนกลับไปใหม่นะ อันนี้สำหรับเพื่อนๆที่ ที่ไม่รู้นะ ที่แบบเพิ่งเล่นใหม่เนี่ยนะครับ อ่ะ ผมมาเริ่มตรง ตรงกลางเมืองนะ เพื่อนๆคนไหนรู้แล้วก็ข้ามไปนะ นี่ผมเริ่มตรงกลางเมืองนะครับ เดินขึ้นไปเฉียงเฉียงซ้ายหน่อยนะครับ เฉียงเฉียงซ้ายนะ นะ โอเค แล้วเราจะเจอตรงที่มันเป็นแบบอาคารที่มันมีพรมแดงอยู่ข้างหน้าเนี่ย เราก็เดินเข้าไปเลย เดินเข้าไปนะครับ ตรงนี้คือ theater นะครับ แล้วก็เข้ามาแถวแถวบริเวณเนี้ยนะครับ เอาตัวมาทิ้งไว้นะ นะครับ ก็มาอยู่ตรงเนี้ยนะครับ อยู่แค่เนี้ย เราก็จะได้ Energy ฟรีแล้วนะครับ ก็เนี่ยมีคนเอาตัวมาปล่อยไว้ละนะ เดี๋ยวผมดึกๆผมก็จะเอามาปล่อยไว้เหมือนกันนะ Energy เหลือหน่อยไหม ไม่ค่อยเหลือละ เหลือ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด เมื่อกี้ผมปลูกหมดแล้วเนาะ ถ้าจะปลูกอีกก็นู่นแหละ ปลูกอันนี้มันไม่คุ้มอะ แต่เอามาคราฟแพนเค้กก็โอเคอยู่นะ อ่ะเดี๋ยวผมไปปลูกหน่อยละกันนะครับ หนึ่งหกเก้าเก้า อันนี้ก็เป็นแลนแข่งเหมือนกันนะ ไปปลูกนิดนึงนะครับ ใช้ Energy ให้หมดไป น่าจะแถวเดียวน่าจะหมดแล้วมั้ง Energy อ่ะ หมดไหม โอเค อีกแถวนึงอ่ะ อีกแถวนึง โอเคครับ เดี๋ยวต้องเหลือไว้รดน้ำด้วย แต่ว่าแพนเค้กผมยังเหลืออยู่หน่อยนึงอ่ะ ตอนนี้ยังไม่โหมเท่าไหร่นะ เดี๋ยวไปปั่นช่วงท้ายๆแล้วกันนะ อาจจะเหลือสัก ห้าหก วันนะครับ แล้วค่อยไปปั่นเอา พันเบอร์รี่ก็น่าสนใจครับ เนาะ น่าสนใจ โอเค ประมาณนี้นะครับ เออ เดี๋ยวผมไปดูราคานี้ละกัน เอ่อ ราคา วี ไอ พี นะครับ ไม่แน่ใจลงมาถึงหรือยัง ตอนนี้ผมมีอยู่ สิบหก สิบหก รอนน่ะ นะครับ สิบหก โรนินน่ะ รู้สึกราคาล่าสุดตอนนั้นที่ผมเห็นนะมัน สิบแปด เดี๋ยวผมดูก่อนนะ โอเค สิบแปด ใกล้เคียงแล้ว ถ้ามันลงมาที่ สิบหก ได้ผมก็ซื้อเลยอะ ซื้อแบบ สาม เดือนไปก่อนนะครับ อ่ะ เดี๋ยวผมไปเอาของฟรีก่อนนะครับ เดี๋ยวเอาของฟรีเสร็จแล้วก็น่าจะหมดละ คลิปนี้อาจจะไม่ได้ยาวเท่าไหร่นะครับ เพราะว่าช่วงนี้ไม่ได้มีอะไรเล่นเยอะนะครับ บางคนเขาเล่นในนี้ เอ่อ ได้เป็น Popberry Seed สิบสอง ชิ้น เพื่อนๆที่เข้ามาใหม่นะครับ อาจจะไม่รู้ว่าตรงไหนมีของฟรีนะครับ ตรงนี้นะ Post Office นะครับ มาคลิก คลิกที่เคาน์เตอร์ได้เลยนะ วันละหนึ่งครั้งนะครับ ได้ของฟรีไป โอเค อ่ะ ก็มีเพื่อนๆทำ ทำแบบ เอ่อ ไปเล่นกิจกรรมเนาะ ทำดาวนะครับ ผมก็ ไอ้ตรงนั้นมันเสีย Energy ด้วยอ่ะ ก็เลยคิดว่ายังไม่เล่นดีกว่าครับ เอาแค่นี้ก่อนนะ เพราะฉะนั้นวันๆหนึ่งก็ช่วงนี้นะครับ ไม่ค่อยมีอะไรเยอะเท่าไหร่นะครับ ก็มีแค่นี้อ่ะ เดี๋ยวผมขอ refresh อีกทีหนึ่งแล้วกันนะครับ เพราะว่าเมื่อกี้ไปปลูก ปลูกน่าจะได้หน่อยหนึ่งมั้ง อ่ะ แปดสามสามศูนย์นะ อันเก่านะ ไปดูก่อน อ่ะ เท่าเดิม อ๋อ สงสัยไม่ได้ใช่ไหม เฮ้ย เดี๋ยวนะ อ่ะ เท่าเดิม เท่าเดิม ฝากเพื่อนๆตามติดตาม เอ่อ คลิปที่ผมจะลงด้วยนะครับ เป็นคลิป คลิปของเกมใหม่นะครับ Night Crows นะครับ เกมนี้ตั้งใจว่าน่าจะเล่นยาวอะ แล้วก็ผมชอบในตัวของสีสันที่มันสวยงามนะ แต่คิดว่าน่าจะ ถ้าเล่นจริงอะ เซิร์ฟ global น่าจะอีก อีกสักพักใหญ่ๆเลยอะ น่าจะ ผมว่าน่าจะมี สอง เดือนอะ ต่อจากเนี้ย แต่ว่าเดี๋ยวตรงเนี้ยต้อง register ก่อน เขาเปิดให้ register วันที่ สิบเอ็ด มกรานะครับ เนาะ ก็เหลืออีกประมาณสัก แปด วันนะครับ แปด วัน คิดว่าคงน่าจะ คนน่าจะลงทะเบียนเยอะมากๆเลยแหละนะครับ เดี๋ยวนะ ผมไปสำรวจอันนี้ก่อน จริงๆผมไปเก็บรังผึ้งได้นะ เดี๋ยวนะ แป๊บหนึ่ง ไปเก็บน้ำผึ้งก่อนเดี๋ยวรอ AMA รอบนี้นะครับ ไปดูกันว่าเขาจะพูดเกี่ยวกับอะไรนะครับ แต่ถ้าเกิดเพื่อนๆไม่ว่างช่วงตีสามอะก็ เอ่อ ไปรอดูคลิปย้อนหลังได้นะครับ ลองไปฟังดูว่าเขาพูดเกี่ยวกับอะไรมั่ง รอบนี้น่าจะมีอัปเดตแหละนะครับ อันนี้พอดีผมทำ ทำไอรอนบาร์ไว้นะ นานละ เพิ่งจะมาเก็บ ผมไม่มีอะไรครับ วันนี้ก็น่าจะประมาณนี้แหละเรื่อยๆนะครับ ไม่ได้มีอะไรเยอะ โอเคก็เป็นอันว่าอย่าลืมแล้วกันนะครับ วันนี้ตีสามนะครับ มีช่วง AMA นะครับ แจก Energy ฟรีเนาะ ก็เอาตัวมาเปิดทิ้งไว้แล้วกันนะครับ งั้นก็คลิปนี้ฝากไว้เท่านี้ก่อนละกันนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยครับ เดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ